สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะคะมื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิได้พามาตามแนวทางเนาะค่ะของปู่หนองหลักในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องว่าปู่หนองหลักสิให้แนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืม อืม
สองงวดแล้วบ่ครับปู่
อืม ตัดทิ่มสองงวดแล้ว
ตัดทิมสองงวดแล้ว
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
<laughs> ตัดตัวได้ออกตัวนั้น
อ่า
ครับ
งวดนี้สิบ่ตัดจะเน้นเอา
จะเน้นมันบ่ปู่
ค่ะ
อ่า
ครับ เอาท่านผู้ชมครับ ปู่จะเน้นให้ครับงวดนี้ครับปู่ว่า
น้องรับ
ครับสองงวด ตัดตัวออกทั้งสองงวดที่ครับปู่
อืม ตัดตัวออกต้องสองงวดเลยเนี่ยเออ
อืม <laughs>
ตัดยามใดออกยามนั้น
ครับปู่
อันนี้งวดเก้าศูนย์ศูนย์
อ
ค่ะ
ืม
เก้า นี่งวดวางกัน
ครับปู่
อืมแล้วตัดหนึ่งสองออก
โอ้ตัดตัวหนึ่งสอง
ตัวนี้ก็ตัด
ตัดเก้าศูนย์นี่ครับท่านผู้ชมสองงวดครับผม
เพราะงวดเพราะงวดน่ะมันก็เลขลักมาแปดเก้าศูนย์
ครับปู่
สี่ห้าเก้า
ครับ
ค่ะ
ก็ตัดออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ล่างก็มาตรงกัน
โอ้ตัดแม่นเนาะปู่เนาะ
ตัดตัดออกสองงวดแล้วงวดนี้ยาเด้อยา
ครับปู่
งวดนี้ยาอย่าห้ามตัด
ครับผม
ค่ะ
ห้ามตัดตัดบ่ได้
ค่ะ
วันนี้
ตัดงวดไหนออกงวดนั้นติค่ะปู่
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น วันนี้บน บนหก หกเจ็ด แปด
ครับปู่
หนึ่งสอง สาม
ครับ
บนนี้วิ่ง
ครับปู่
ยังเด่นแปด เดี๋ยวมัน
ค่ะ
มันเลขลักมันมีลัก ลักนี่มันมีแปด
ครับ
ศูนย์หก แต่ว่าลักในสูตรมันมันบ่มีศูนย์
อืม ครับ
มันมีลักหน่วยลักตัวนี้ลักสิบมันมีหก
ครับก็
แต่ว่าตามสูตรมันสามสูตรเป็นลักหน่วยอยู่บัดนี้
ครับปู่
มันมีเลขแค่ ว่าตามสูตรบ่คือ มันคือบ่มีศูนย์
ครับแต่ว่าเอ๊ะ
ศูนย์มันศูนย์ศูนย์มันซื้อสมาดุแท้
อ่าให้เป็นตัวร่องครับปูศูนย์บนเนี่ยอืม
เออวิ่งวิ่งเด่นวินตัวนี้ตัวชน
อ่า ครับเดือนแปด
เด่นแปด
ครับ
ลองศูนย์
ครับปู อืมครับชุดบน
อืม
ครับชุดบนก็จะเป็นหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะปูเนาะ
อืมบ่ตัดจะจะเน้นแค่สามตัวนี้
ครับ เน้นให้สามคู
เน้นให้
ครับ
เน้นหลักแปดตัวหลักหลักรองคือหลักหกนะ
อ่า อ่าปูครับผมมาเป็นอย่างปูอันนี้อ่า
อืม
เน้นเน้นที่หลักแปดหนึ่งแปด สองแปดสามแปดเนาะครับปูเนาะ
อืม
ครับสูตรบนครับปูบตัดได้ครับงวดนี้ครับท่านผู้ชม
บ่ตัด
ครับชุดเต็มจะมีเก่าคูเนาะปูเนาะ
อืม
ครับผม บนปูจะมี อ่าหกเจ็ดแปดนี่ปูให้เป็นหลักสิบบ่ปู
อืม
หนึ่งสองสามนี่ให้เป็นหลักเอ้ยหกเจ็ดแปดนี่เป็นหลักหน่วย
อืม
นะปูเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามนี่ให้เป็นหลักสิบ
อืม
อ่าปูจับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดเน้นที่แปดเพราะว่าปูเด่นแปดวิ่งแปด
อืม
ครับผม
ผู้ใดมีสูตรก็ลองลองเอาจับใส่ได้
อืม ครับปู
จะอยู่ในนี้แหละ
ครับ
อืม
อืม
อยู่ในนี้แหละ ยังบ่ไปยังบ่หลุด
ครับปู
เลขหลักยังบ่หลุดเรื่องเถื่อตัวประกบมันหลุด
ครับ
เกจิไหนว่ามีมันแม่นกันลองหาดู
ค่ะ
ครับปู
เออ
อืม
เพราะว่าสูตรมันหลายสูตรมันมีเข้ามีหลุด
อืม ครับผม
ครับผม
บัดนี้ล่าง ล่างได้ตัวใหม่แล้วเด้อซุม
ครับ
ยูทูบเบอร์
ครับ นั่งตัวใหม่
เปลี่ยนไหมบ่ปู
ล่างลักลักหน่วยมาใหม่ลักลักหน่วยมาใหม่ลัก
ได้รักมาใหม่
ลักนี่บ่ตรง
ครับปู
ลักที่ปล่อยไปชุดแรกมันบ่ตรง
ครับ
อืม
คำนวณใหม่
อืม
คำนวณใหม่ยังตรงตัวเดียว
ครับชุดใหม่เนาะปูเนาะ
เออล่างชุดใหม่
ล่างชุดใหม่
ล่างชุดใหม่มันคำนวณบ่ตรงกัน มัน หลักสิบมัน หลักสิบมันศูนย์หนึ่ง สอง
ครับ
หลักหน่วยมัน สี่ ห้า
อืม
เจ็ดเอามาใส่กันนะ
ครับ
หลักสิบมันจะได้ ได้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
ครับปู
ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองเจ็ด
ครับ
ล่างนี้วิ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ครับปูโอ
โอ้
้
วิ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่ค่ะปู่
วิ่งหนึ่ง
เน้นเน้นหลักหนึ่งเน้นหลักหนึ่ง
ครับเน้นหลักหนึ่ง
เลขหนึ่งแห้งวันนี้
ครับปู
เลขล่าง
อืม
เน้นหลักหนึ่งบ่ตัดเน้นหลักหนึ่ง
ครับบอตัดมันมาปู
อืม
งวดนี้บอตัด
บ่ตัด
เพราะว่าคำนวณใหม่แล้วว่าชุดปล่อยปล่อยไปชุดแรกกันคำนวณไว้
ครับ อื
อืมว่ะคำนวณใหม่หลักหน่วย
ม ครับผม
อืม ยังตรงกันตัวตัวกระชุดแรกก็ตรงกันตัวเดียวเนี่ย
ครับ
สิบห้า
ค่ะ
อืมนี่ตรงกันตัวเดียว
ครับปู
ตรงกันกับชุดแรก
อ่าล่างเนาะปูเนาะล่างนี่ศูนย์หนึ่งสองนี่
อืม
หลักสิบปะปู
เออหลักสิบ
เปลี่ยนไหมมันมาปู
เป็นหลักหน่วยไหม
อ่าเปลี่ยนหลักหน่วยไหม ครับ
เปลี่ยนหลักหน่วยไหม
อืม
ชุดแรกมันได้ หนึ่งสามห้า
ครับผม
มาเปลี่ยนเป็น
สี่ห้าเจ็ด
อืม
ครับเปลี่ยนเป็นสี่ห้าเจ็ด
อืม
นะครับเนาะ
อืม
ครับท่านผู้ชม
คำนวณหลายขึ้นแล้วชุดนี้เนี่ย
ครับ
<laughs>
คือชุดนี้คือจะสรุปแล้วล่ะ
เอา ครับเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
บ่าวเฒ่าจะเขียนอ่าตัวใหญ่ๆให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อ่าเนาะครับปูอาจจะเขียนตัวเล็กเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าครับเขียนตัวใหญ่ๆเด่นๆให้แน่ครับบางที่อ่าอ่าครับอ่าอ่าพ่อหรือแม่เนาะครับเนาะครับเพิ่นเบิ่งบ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับ
คงจะสรุปแล้วแหละมีแค่นี้แหละ
อ่าครับปู
อืม
<laughs> ตัดก็ตัดไหนล่ะตัดสิบห้าตัวเด่น
อืม
ตัดออกเลยบ่ค่ะ
เออ
สิบห้าแล้ว <laughs> สิบ่ออกบ่ค่ะ
เออตัดตัวเด่นแล้วออกสิบห้า
ล่างกันบ่ครับ
อ
เออื
ม
อันบนเลยครับ
นะ
อันบนเลย
บนตัดเนี่ยตัดสองหกออก
สองหกเอาพิจารณาเด้อครับเด้อ
<laughs>
บนตัดสองหกสองเจ็ดเนี่ย
อืม
นี่บนจะตัดตัวนี้
อืม
<laughs> มาตามสูตรนั่นนี่
ครับ
บนตัดเนี่ยตัดสองเจ็ดสองเจ็ดงวดที่แล้วได้เลขมันจะนำก้นอีกว่า
อืม
<laughs>
เลขคำนวณไว้บ่เลขคำนวณไว้มักคือมักเลขงวดที่แล้วมักสองเจ็ดมันจะนำก้นอีกว่า
ค่ะ
คือจะตัดจะตัดตัวนี้แล้วเนี่ยสองเจ็ด
อืม ครับ
<laughs> ตัดสิบห้า
ครับ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ
อ่า ที่จะตัด
<chuckles>
จะตัดแค่นั้นแหละ
ค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นว่าตัดตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
อืมคือจะตัดนะ
ค่ะ บ่มักเลยบ่ค่ะปู่ สิบห้านี่
โอ้นับตามตามสูตรเลขดับมันมีสองหกสองเจ็ดสองแปดเนี่ยดับหมดเลย
อ๋อค่ะ สองหก สองเจ็ด สองแปด แต่ว่าปู่คือเน้นให้สองแปดอยู่ค่ะ
สองแปดยังบ่ได้ตัดทียังบ่ตัดสอง
ตัดอีก <laughs>
<laughs> ตามสูตรดับนะ
ค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
เออถ้าถ้าตัดออกเบิดมันจะเหลือสักตัวมันก็เหลือแค่ตัดสามหกสองหกสองเจ็ดมันก็เหลือหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ไอ้ไอ้ศูนย์นี่จักเปอร์เซ็นต์ครับปู่สิมานี่
สี่ห้า มัน
บ่เป็นหยังครับผม
ถ้าตัดนะ
ครับอืม
ถ้าตัด
ถ้าตัดจะตัดสองหกสองเจ็ดสองแปด
เออ
นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อ
ถ้าลัก ลักแปดที่เหลือสิบแปดกับสามแปด
อ่าครับปูเอาปูเอาปากกานี่ตัดเลยครับ
แล้ว แล้วข้างล่างเด้ค่ะ ข้างล่าง
เนี่ย
ปูตัดเลยครับ
ตัดตัวใด
ข้างล่างเนี่ยตัดตัวนี้
ครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าข้างล่างตัดตัวเดียว
ตัดตัวนี้
ครับตัดหนึ่งหา
อืม
อ่าครับปูเอาขีดตัวบนเพื่อผู้เพิ่นอยากจะได้ตัวปูตัด
ตัดสามตัวนี้
สามตัวครับท่านผู้ชมครับมีตัดตัวเน้นน้ำด้วยครับสองแปดส่วนล่างครับปูอ่าสูตรปูคือหนึ่ง
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของปู่หนองหลักเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปู่ไหมาก็มี หกเจ็ดแปดเนาะค่ะ เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะหนึ่งสองสามเป็นหลักสิบเนาะค่ะ วิ่งที่แปดเนาะค่ะ วิ่งที่แปดกับศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าเน้นให้ที่แปดเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ให้มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดเน้นที่หลักแปดเนาะค่ะ เน้นที่หนึ่งแปดสองแปดสามแปดเนาะค่ะ แต่ว่าปู่ตัดออกก็มีสองหกสองเจ็ดสองแปดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างก็มี ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะ เป็นเลขหลักเนาะค่ะ เป็นหลักสิบเนาะค่ะสี่ห้าเจ็ดเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ วิ่งที่หนึ่งเนาะค่ะ ปู่ก็จับคู่ให้ก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองสี่สองห้าสองเจ็ดเน้นที่หลักหนึ่งเนาะค่ะ ปู่เน้นให้ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าปู่ตัดหนึ่งห้าออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าตัดคู่ไหนออกคู่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ